สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ วันนี้เช้าวันนี้เราก็ยังชงกาแฟกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ หลังคริสต์มาสหนึ่งวัน นะครับ ก็โฮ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  Merry Christmas ครับทุกท่าน โอเค เช้านี้เราเป็น กาแฟของ บูคอฟนะครับ เอ สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวเรามาทานกาแฟ ยามเช้ากันนะครับ ผมต้มน้ำแล้ว เดี๋ยวเรารอสักครู่ รอน้ำเดือดกัน เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราไปชงกาแฟกันครับ สักครู่นะครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ มาดริปกัน ค่อยๆลงนะครับ อืม ก็คือน้ำแรก ปล่อยให้มันละอุได้สักพักหนึ่ง พอมันซึมผ่านจนครบนะครับ ก็ ลงน้ำสอง ค่อยๆลงครับ น้ำนี้เราจะเห็นครีม่าจะขึ้นมาเลย โอเค สักครู่ แล้วน้ำสามน้ำสี่ก็ไปทานกาแฟกันครับ โอเค น้ำสามกับน้ำสี่กันนะครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่อยๆลงครับ มือเบาๆ
มันก็เลยไม่มีสิ่งใดที่จะต้องรออีกแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจแต่งงานเลยขอเขาแต่งงานเลยครับ
โอ้ ครีม่ามาเต็มครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟครับ Merry Christmas ทุกท่าน พรุ่งนี้เจอกันใหม่
แล้วก็ ชอบแบบ
เก๊กนะครับ สวัสดีครับ
ที่ที่ทะเล